สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มการพัฒนาเกมเพื่อจำลองระบบนิเวศสำหรับการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนจริง โดยนายฐิติกร ผดุงเวทสวัสดิ์และนางสาวอารียา ซ่อนกลิ่น อาจารย์ที่ปรึกษา ดร.สามารถ หมุดและ มี 4 หัวข้อคือ Introduction Project Detail Demo Result and Summary Introduction เกมของเราเป็นเกมจำลองการเดินสำรวจระบบนิเวศในรูปแบบ 3 มิติ นำเสนอผ่าน VR และลู่วิ่ง VR Treadmill โดยผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นนักสำรวจธรรมชาติที่สามารถเดินทางสำรวจสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่ถูกจำลองไว้ภายในเกม ความเป็นมาของปัญหา ปัจจุบันในการเดินทางไปสำรวจระบบนิเวศในสถานที่จริง มีข้อจำกัดในด้านต่างๆ ทั้งในด้านของเวลา ค่าใช้จ่าย และระยะทาง เราจึงพัฒนาโปรเจกต์นี้ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว วัตถุประสงค์ ได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะของระบบนิเวศ และความรู้เกี่ยวกับสัตว์ในแต่ละระบบนิเวศที่จำลองขึ้นมาภายในเกม ส่งเสริมการออกกำลังกายแก่ผู้ที่ต้องการเดินทางไปสำรวจระบบนิเวศ ผ่านอุปกรณ์ที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละคร ทดแทนหรือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการเดินทางไปสำรวจระบบนิเวศในสถานที่จริง กลุ่มเป้าหมายคือ บุคคลทั่วไปที่สนใจศึกษาความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิต และสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ VR ได้ Project Detail แผนการดำเนินงานนะคะ ในภาคเรียนที่ 1 ได้ศึกษาค้นคว้าและวางแผนระบบเกม พัฒนาหน้าเมนู ระบบกลางวันกลางคืน และฉากระบบนิเวศต่างๆ ในภาคเรียนที่ 2 พัฒนาระบบดูข้อมูลสิ่งมีชีวิต ระบบถ่ายภาพ ระบบภารกิจ ระบบอัลบั้มภาพ เพิ่มสิ่งมีชีวิตลงในฉาก พัฒนา UI ที่ใช้ภายในเกม ใส่เสียงประกอบ สุดท้าย ทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาด เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาโปรเจกต์นะคะ มีโปรแกรม Unreal Engine อุปกรณ์ VR HTC Vive และอุปกรณ์ VR Treadmill with this ROVR ค่ะ ภาพด้านขวาจะเป็นตัวอย่างการใช้งานอุปกรณ์ทั้งสองนะคะ
ในส่วนของแผนภาพระบบ ตัวเกมของเราจะรับค่า Input จากไมโครโฟนข้างใต้ Vitis ROVR ปุ่มบนคอนโทรลเลอร์ของ HTC Vive ตัว Headset ของ HTC Vive และเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับอุปกรณ์ของ HTC Vive โดย Input ที่ได้รับมาจะถูกนำไปประมวลผลในกระบวนการต่างๆของเกม เช่น การเคลื่อนไหวของตัวละคร การแสดง UI หรือการปิด UI ทิศทางการหันของตัวละคร และตำแหน่งของมือ VR ซึ่งผลลัพธ์จะถูกแสดงผลผ่านทางจอภาพมอนิเตอร์และแว่น VR
การออกแบบเกมนะคะ โดยจะออกแบบด่านของระบบนิเวศทั้ง 3 แบบ กำหนดภารกิจที่ผู้เล่นต้องทำเพื่อปลดล็อกถ้วยรางวัล ระบบการให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ ระบบบันทึกภาพและอัลบั้มภาพถ่าย ระบบนิเวศที่เราเลือกมานะคะ มี 3 ระบบคือ ป่าฝนเขตร้อน ทุ่งหญ้าสะวันนา และทะเลทราย สิ่งมีชีวิตในแต่ละระบบนิเวศนะคะ ป่าฝนเขตร้อนมีค้างคาวแวมไพร์ แมงมุมกินนกโกไลแอท กิ้งก่ายูโรเปียนสีเขียว เสือดาว เสือโคร่ง นกทูแคน เต่ากล่อง ทุ่งหญ้าสะวันนามีช้างแอฟริกา ควายป่าแอฟริกา แรด ม้าลาย สิงโต จระเข้ ฮิปโป ทะเลทรายมีอูฐ จิ้งจอกทะเลทราย งูพิษมีเขาทะเลทราย กิ้งก่าหนาม แมงป่องทะเลทราย ภารกิจนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือ ในระดับที่ 1 ถ่ายรูปให้ครบตามจำนวนที่กำหนด ระดับที่ 2 ค้นหาสัตว์ในแต่ละระบบนิเวศนั้นๆให้ครบทุกตัว และระดับที่ 3 ทำภารกิจในระดับที่ 1 และระดับที่ 2 ครบทั้งหมด ระบบการให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ผู้เล่นสามารถกดดูข้อมูลของสิ่งมีชีวิตบนตัวของสิ่งมีชีวิตที่พบได้ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของสิ่งมีชีวิตที่พบเข้าสู่สมุดบันทึก ผู้เล่นสามารถย้อนกลับมาดูข้อมูลได้ตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นต้องเดินตามหาสิ่งมีชีวิตนั้นใหม่ ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ มีชื่อเรียกสามัญ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ ประเภทของสัตว์ ประเภทของอาหาร ระบบบันทึกภาพและอัลบั้มภาพถ่าย ผู้เล่นสามารถค้นหามุมที่สวยงามภายในฉาก ระบบจะเก็บภาพในรูปแบบของสกรีนช็อต ภาพจะถูกบันทึกลงภายในเครื่อง
ในส่วนของ gameplay ด้วยสถานการณ์โควิด-19 ในปัจจุบัน ทำให้ทางมหาลัยมีมาตรการห้ามบุคลากรทุกคนเข้ามหาลัย จึงส่งผลให้พวกเราไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการพัฒนาได้ พวกเราจึงออกแบบการรับ Input ของเกมใหม่ ทำให้ตัวเกมปัจจุบันสามารถควบคุมด้วยคีย์บอร์ดและเมาส์ได้ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันหน้าเริ่มเกมของพวกเราจะเริ่มต้นด้วยหน้าเมนูเริ่มต้น เมื่อกดปุ่มเริ่มเกม จะเข้าสู่หน้าเมนูเลือกระบบนิเวศ ดังภาพตัวอย่างจะเป็นการกดเลือกระบบนิเวศทุ่งหญ้าสะวันนา ซึ่งส่วนนี้จะเป็นการเริ่มเกมในรูปแบบของการควบคุมด้วยเมาส์และคีย์บอร์ด หากกดเข้าสู่โหมด VR ตัวเกมจะพาเข้าสู่หน้าเลือกฉากในรูปแบบเดิม ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของการควบคุมด้วย VR แทน ซึ่งหน้าเลือกฉากจะประกอบไปด้วยประตูที่พาไปยังระบบนิเวศทั้ง 3 แบบ ดังตัวอย่างภาพคือการเลือกประตูระบบนิเวศทุ่งหญ้าสะวันนา และนี่ก็เป็นตัวอย่างของฉากระบบนิเวศป่าฝนเขตร้อน ซึ่งมีลักษณะเป็นป่าทึบและมีน้ำตกไหลผ่าน โดยมีขนาด 500 คูณ 500 เมตร และใช้เวลาในการเล่นประมาณ 60 นาที หรือ 1 ชั่วโมง และนี่ก็เป็นตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในป่าฝนเขตร้อน ดังตัวอย่างในภาพคือเสือดาว เสือโคร่ง และนกทูแคนหรือนกเงือก ตัวอย่างของฉากระบบนิเวศทุ่งหญ้าสะวันนา ซึ่งมีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าเปิดกว้าง ปกคลุมด้วยหญ้าและมีขนาด 500 คูณ 500 เมตร ใช้ระยะเวลาในการเล่นประมาณ 40 นาที และนี่ก็เป็นตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตภายในฉากทุ่งหญ้าสะวันนา ดังตัวอย่างในภาพคือ ช้างป่าแอฟริกา สิงโต และม้าลาย ระบบนิเวศทะเลทรายมีลักษณะเป็นพื้นที่รกร้างกว้างใหญ่ ปกคลุมด้วยทราย โดยมีตำแหน่งสำคัญคือโอเอซิส โดยมีขนาด 500 คูณ 500 เมตร และใช้เวลาในการเล่นประมาณ 30 นาที ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศทะเลทราย ดังตัวอย่างประกอบด้วยกิ้งก่าหนามทะเลทราย จิ้งจอกทะเลทราย และอูฐ ในการใช้งานระบบต่างๆของเกม เช่น สมุดบันทึก การถ่ายภาพและภารกิจ จะต้องเข้าผ่านหน้าเมนู ซึ่งสามารถเปิดขึ้นมาได้ด้วยการกดปุ่ม ESC สำหรับโหมดคีย์บอร์ด และปุ่ม Trigger ข้างซ้ายสำหรับโหมด VR นะครับ ในการกดดูข้อมูลของสิ่งมีชีวิต สามารถทำได้ด้วยการเดินเข้าไปใกล้ๆสิ่งมีชีวิตตัวนั้น จนตัวของสิ่งมีชีวิตตัวนั้นเรืองแสงสีขาวออกมา ให้ทำการกดปุ่ม F สำหรับคีย์บอร์ด หรือกดปุ่ม Trackpad Up ข้างซ้ายสำหรับ VR เพื่อดูข้อมูล โดยตัวข้อมูลจะเด้งขึ้นมาดังภาพขวาล่าง และจะถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้ในระบบสมุดบันทึกข้อมูลของสิ่งมีชีวิต ว่าผู้เล่นมีการค้นพบสิ่งมีชีวิตตัวนี้แล้ว ในการกดดูข้อมูลของสิ่งมีชีวิตแบบย้อนหลัง สามารถกดดูได้ด้วยการกดปุ่มสมุดบันทึกข้อมูลผ่านหน้าของเมนู เมื่อเข้ามาในหน้าของสมุดบันทึกข้อมูลแล้ว ดังรูปซ้ายบนจะมีแถบทางด้านขวาซึ่งเป็นรายชื่อของระบบนิเวศ เมื่อผู้เล่นทำการคลิกเลือกระบบนิเวศแล้วจะขึ้นรายชื่อทางด้านซ้ายซึ่งเป็นรายชื่อของสิ่งมีชีวิตในระบบนั้นๆ พร้อมกับภาพถ่าย default ซึ่งเป็นภาพถ่าย question mark เมื่อผู้เล่นทำการคลิกสิ่งมีชีวิตที่ต้องการดูข้อมูลก็จะขึ้นภาพของข้อมูลของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ แต่หากยังไม่มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตตัวนั้นๆ ก็จะขึ้นรูปภาพว่ายังไม่ค้นพบแทน ผู้เล่นสามารถทำการถ่ายภาพได้ด้วยระบบกล้องถ่ายภาพผ่านทางหน้าเมนู โดยจะขึ้นหน้า UI ที่มีปุ่ม 2 ปุ่มคือปุ่มยกเลิกและปุ่มถ่ายภาพ ผู้เล่นสามารถหันกล้องไปยังทิศทางที่ต้องการถ่ายภาพได้ และทำการกดปุ่มถ่ายภาพ เพื่อทำการถ่ายภาพ โดยตัว UI จะหายไปและทำการถ่ายภาพทันที ซึ่งภาพที่ถ่ายจะถูกบันทึกลงไปในโฟลเดอร์ของเกมในรูปแบบของไฟล์ภาพ และบันทึกลงในระบบสมุดอัลบั้ม ในการดูสมุดอัลบั้ม ผู้เล่นสามารถทำการเปิดดูสมุดอัลบั้มได้ด้วยการเข้าหน้าอัลบั้มรูปภาพผ่านทางหน้าเมนู โดยรูปภาพที่ถูกถ่ายจะถูกบันทึกลงในช่องสีดำ ผู้เล่นสามารถทำการคลิกเพื่อดูรูปได้ รวมถึงทำการลบรูปที่ต้องการลบออกได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ภาพที่ถูกบันทึกลงในโฟลเดอร์ของเกม ดังที่บอกไปคือ ภาพจะถูกบันทึกลงในโฟลเดอร์ของเกมด้วยนามสกุล .png ซึ่งสามารถค้นหาได้ในโฟลเดอร์ Screenshot ภายในโฟลเดอร์ของเกม ผู้เล่นสามารถเข้าหน้าภารกิจได้ผ่านทางหน้าเมนู ซึ่งภารกิจจะประกอบไปด้วย 3 หน้าตามระดับของภารกิจ โดยจะมีตัวเลขบอก process ของภารกิจไว้ทุกอันว่าทำได้เท่าไหร่แล้ว เมื่อผู้เล่นบรรลุภารกิจใดๆแล้ว ตัวเครื่องหมายถูกจะกลายเป็นสีเขียวขึ้นมา และได้รับถ้วยรางวัลของภารกิจนั้นๆมา โดยถ้วยรางวัลของภารกิจนั้นๆ จะถูกตั้งโชว์ไว้ที่แท่นวางถ้วยรางวัล ซึ่งจะแสดงเฉพาะในฉากเลือกระบบนิเวศของ VR เท่านั้น ภายในระบบเกมจะมีระบบสมุดบันทึกข้อมูลที่ต้องใช้การดึงข้อมูลจาก Data Table ซึ่ง Data Table เป็น Database แบบ Read Only ที่มาพร้อมกับ Unreal Engine ซึ่งสามารถกำหนดข้อมูลที่จะจัดเก็บได้ว่าเป็นข้อมูลประเภทไหนอย่างไร ทั้งนี้ในการดึงข้อมูล 1 row จากหลาย ๆ row จะทำการใช้ตัวแปรจากระบบเซฟในการแยกว่าจะต้องดึงจาก row ไหนออกมา ดังภาพทางด้านขวาที่มีการดึงข้อมูลจาก row ID ที่ 2 และนำข้อมูลที่ได้มาจาก row นั้นแยกออกมาเพื่อจะดึงตำแหน่งการเก็บไฟล์ภาพของ row นั้นๆมา ระบบเซฟของเกมจะทำหน้าที่ในการเก็บตัวแปรสำคัญต่างๆ ซึ่งจะไม่มีการสร้างตัวแปรใดๆเพิ่มระหว่างที่เกมทำงานอยู่ แต่จะมีการแก้ไขตัวแปรที่อยู่ในระบบเซฟแทน ในการแก้ไขข้อมูลของตัวแปร จะต้องทำการดึงข้อมูลจากระบบเซฟขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นทำการดึงตัวแปรที่จะต้องการแก้ไขมาแก้ไข เมื่อแก้ไขเสร็จสิ้นแล้วก็จะทำการบันทึกค่าพวกนั้นลงไปในระบบเซฟเหมือนเดิม ทีนี้ในการลบเซฟ ผู้เล่นสามารถทำการลบเซฟของเกมได้จากการลบไฟล์นามสกุล .sav ซึ่งเป็นไฟล์เซฟของเกม โดยไฟล์เซฟจะอยู่ในโฟลเดอร์เซฟ ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ของเกมอีกทีหนึ่ง เมื่อทำการลบไฟล์เซฟออกไปแล้ว ข้อมูลต่างๆ อย่างเช่น ภารกิจและการค้นพบสิ่งมีชีวิตจะหายไปทั้งหมด เมื่อทำการเริ่มเกม ตัวเกมจะสร้างไฟล์เซฟอันใหม่ขึ้นมาแทน ซึ่งในการสร้างไฟล์เซฟอันใหม่นั้น ตัวเกมจะทำการตรวจสอบก่อนว่า มีไฟล์เซฟอยู่ในโฟลเดอร์ของเซฟหรือไม่ ถ้าไม่มีให้ทำการสร้างขึ้นมาใหม่ ระบบ Blueprint เป็นระบบที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้พัฒนาเกม ซึ่งมาพร้อมกับ Unreal Engine โดยตัว Blueprint เป็น Visual Scripting ในลักษณะของการโยงโหนดเข้าด้วยกันแทนการเขียนโปรแกรม ดังตัวอย่างของภาพก็คือเป็นการสร้างความเข้มข้นของหมอกตามระยะเวลาของวันใน 1 วัน ตามที่กำหนดไว้ในทั้ง 5 ช่วงเวลา ซึ่งผลลัพธ์จาก Blueprint ของตัวอย่างที่แล้ว จะได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือเป็นหมอกที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันในแต่ละช่วงเวลา โดยภาพบนจะเป็นช่วงเวลาตอนเช้าที่มีหมอกหนา ภาพซ้ายล่างเป็นช่วงเที่ยงที่มีหมอกบางลงมา และภาพขวาล่างเป็นช่วงเวลาบ่ายที่มีหมอกเจือจางลงอย่างมาก
เดโมนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเลือกฉากที่มีการกดเข้าปุ่มวิธีการควบคุม อันนี้ก็คือหน้าเลือกระบบนิเวศ ซึ่งจะไปสู่ระบบนิเวศป่าฝนเขตร้อน อันนี้คือการควบคุมด้วยเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ โดยตัวคีย์บอร์ดจะเป็นการควบคุมการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้านข้างหรือข้างหลัง ส่วนเมาส์จะเป็นการควบคุมด้วยการหันซ้ายหันขวา อันนี้คือการกดดูข้อมูลของเสือนะครับ จะสังเกตว่าการจะกดดูข้อมูลคือตัวสัตว์มันจะมีตัวแสงสีขาวเรืองออกมา อันนี้คือหน้าระบบสมุดบันทึกข้อมูลนะครับ อันนี้คือหน้าภารกิจ ส่วนนี้คือระบบทุ่งหญ้าสะวันนา อันนี้เมื่อเราทำการกดดูข้อมูลสัตว์ก็จะแสดงเสียงร้องของสัตว์พวกนั้นออกมานะครับ ซึ่งตัว UI ที่ขึ้นมาจะเป็นในรูปแบบของ 3D UI ทำให้ตัว UI มันสามารถทะลุหรือจมกับพื้นหรือตัวสัตว์ได้นะครับ เมื่อเราทำการค้นหาสัตว์ครบก็จะเสร็จภารกิจของทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ ส่วนนี้คือหน้าเลือกฉากในรูปแบบของ VR อันนี้คือทะเลทราย อันนี้คือการถ่ายภาพภายในเกมนะครับ เมื่อกดถ่ายภาพตัวเกมมันจะดูเหมือนค้างไปสักแป๊บหนึ่งนะ และเมื่อถ่ายเสร็จตัวเกมจะพาเข้าสู่หน้าเมนูเหมือนเดิม และนี่ก็คือส่วนของอัลบั้มรูปภาพ เมื่อกดดูภาพคือเราจะสามารถกดลบภาพได้เหมือนกัน อันนี้เป็นการสมมติว่าเราเสร็จภารกิจไปแล้ว 5 อันนะครับ เมื่อไปดูในหน้าเลือกฉากของ VR ก็จะพบกับถ้วยรางวัลทั้ง 5 อัน
Result and Summary กลุ่มผู้เข้าร่วมการทดสอบนะคะ มีจำนวน 11 คน แบ่งออกเป็นเพศชาย 7 คน และเพศหญิง 4 คน อายุเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 21-22 ปี จากผลสำรวจความคิดเห็นของผู้เล่นที่มีต่อเกมแบบเฉลี่ยนะคะ ความสนุกของเกม 4 คะแนน ความสวยงามของฉาก 5 คะแนน ได้รับความรู้เพิ่มเติม 4 คะแนน ได้ออกกำลังกาย 5 คะแนน สรุปผลนะคะ ผู้ทดสอบส่วนใหญ่ค่อนข้างชื่นชอบความสวยงามภายในเกม และยังได้รับความรู้เพิ่มเติมจากระบบสมุดบันทึกข้อมูลของสิ่งมีชีวิต ผู้ทดสอบทั้งหมดรู้สึกได้ออกกำลังกายจริงๆ จากการใช้งานอุปกรณ์ Victris ROVR และจากการนำอุปกรณ์ Vitis ROVR มาใช้งานร่วมกับ VR ทำให้ผู้ทดสอบเกิดอาการวิงเวียนศีรษะน้อยลง การเปรียบเทียบผลกับวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ ได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะของระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิต ผลลัพธ์ การเดินสำรวจระบบนิเวศ การเก็บรวบรวมข้อมูลของสัตว์ต่างๆ ส่งเสริมการออกกำลังกาย ผลลัพธ์คือ การใช้งานอุปกรณ์ Vitis ROVR ทดแทนหรือเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ผลลัพธ์คือ การเดินสำรวจระบบนิเวศ การถ่ายรูป การเก็บรวบรวมข้อมูลของสัตว์ต่างๆ ปัญหาและอุปสรรคที่พบ 1. ตัวของ Vitis ROVR จะรับค่า Input ตลอดเวลา ทำให้การขยับอุปกรณ์เพียงเล็กน้อยสามารถส่งค่า Input ได้ 2. เนื่องจากฉากมีขนาดใหญ่และมีวัตถุภายในฉากจำนวนมาก ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ต้องประมวลผลตลอดเวลา ส่งผลให้มีอาการกระตุกหรือประมวลผลไม่ทัน 3. จากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้การพัฒนาเกิดความล่าช้า และทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากผู้พัฒนาไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ ข้อจำกัดของโปรแกรม 1. ตัวระบบรองรับการใช้งานกับ HTC Vive Pro และ Vitis ROVR 1 2. อัตราความเร็วในการเดินภายในเกมจะขึ้นอยู่กับความถี่ของการก้าวเท้าหรือซอยเท้าบนอุปกรณ์ Vitis ROVR 1 3. อุปกรณ์ที่ใช้งานเกี่ยวกับเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนอาจเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ของผู้เล่นบางคน ทำให้ผู้เล่นต้องใช้เวลาศึกษาวิธีใช้งานอุปกรณ์ 4. อุปกรณ์ที่ใช้งานต้องใช้พื้นที่ประมาณ 3 คูณ 3 เมตรในการติดตั้ง แนวทางการพัฒนาต่อ เพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตภายในระบบนิเวศต่างๆให้หลากหลายขึ้น เพิ่มจำนวนของฉากระบบนิเวศแบบอื่นๆเพื่อความหลากหลายของระบบนิเวศ เพิ่มรายละเอียดข้อมูลของสิ่งมีชีวิต ปรับปรุง Post Process Effect ให้ดีขึ้น เพื่อให้ตัวเกมมีความสวยงามและสมจริงมากขึ้น อาจมีการนำอุปกรณ์เสริมอื่นๆมาใช้งานเพื่อเสริมด้านการออกกำลังกาย เช่น HoloFit รูปตัวอย่างของ HoloFit Bike ค่ะ
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ